ความชาญฉลาดของคนนั้นย่อมรู้ได้เห็นจากการที่บุคคลนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรอง และคนที่ฉลาดนั้นจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นได้ แต่คนที่อัจฉริยะเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรอง นอกจากจะไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์แล้ว ยังสามารถใช้สถานการณ์นั้นให้เกิดประโยชน์ได้อีกด้วย ดังเช่นโจโฉ เมื่อครั้งยกทัพไปรบกับเตียวสิวและเล่าเปียว ครั้งนั้น เตียวสิวกับเล่าเปียวคบคิดกันยกทัพมาตีเมืองเซียหยงและเมืองกำเหลง โจโฉจัดให้ซุนฮกที่ปรึกษาอาวุโสรักษาราชการในเมืองฮูโตซึ่งเป็นเมืองหลวง แล้วตนจัดยกทัพทหารออกไปจากเมือง เมื่อโจโฉยกไปนั้นเป็นฤดูน้ำหลาก ราษฎรชาวบ้านทั้งหลายรู้ว่ากองทัพโจโฉยกมาก็ชวนกันแตกตื่นทิ้งไร่นาเสีย โจโฉเห็นดังนั้นจึงกำชับแม่ทัพนายกองทั้งปวงว่า ถ้าผู้ใดเบียดเบียนชาวบ้านและเหยียบข้าวสาลีเสียต้นหนึ่ง เราจะตัดศีรษะนายทัพนายกองเสีย แล้วจึงให้ไปป่าวร้องให้ชาวบ้านทั้งปวงมาตั้งอยู่ปกติตามภูมิลำเนา ราษฎรทั้งปวงเห็นข้าวของไม่ได้เป็นอันตรายก็รู้ว่าโจโฉกำชับทหาร ดังนั้นก็มีความยินดีชวนกันสรรเสริญว่า มหาอุปราชมีใจปราณีราษฎรหาผู้เสมอมิได้ คำสั่งกำชับของโจโฉที่ไม่ให้เบียดเบียนชาวบ้านแม้ฟางเส้นหนึ่งนั้น ข้าวต้นหนึ่งดังกล่าวก็มีผลทางจิตวิทยาเป็นอันมากต่อประชาชนทั้งหลาย ถึงกันชวนกันสรรเสริญโจโฉว่ามีใจปราณีราษฎรหาผู้เสนอมิได้ ซึ่งเป็นการลบภาพพจน์ที่ว่าโจโฉเป็นคนประพฤติหยาบช้าต่อราษฎรไปโดยสิ้นเชิง สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเล่าไว้ว่า ฝ่ายทหารแม่ทัพนายกองทั้งปวงเมื่อยกทัพไปกลางทางนั้น ถ้าถึงไร่ก็จะลงจากม้า มือหนึ่งจูงม้าแหวกต้นข้าวโพดสาลีด้วยเกณฑ์อาญาของโจโฉ เห็นไหมครับว่าการที่จะทำให้ราษฎรมีความสุขทหารต้องอดทนต่อความลำบากเพียงไรคำกำชับของโจโฉทำให้ทหารเดินทัพลำบากเป็นอันมาก แต่โจโฉกลับยิ่งเข้าตาร้ายมากกว่า โจโฉนั้นขี่ม้าให้ทหารแหวกไปข้างหน้า พอนกตัวหนึ่งอยู่ในไร่ได้ยินเสียงทหารอื้ออึงมาก็ตกใจ บินออกจากกอข้าวโพดสาลีผ่านหน้าม้าโจโฉไป ม้านั้นตกใจตื่นเข้าไปในไร่เหยียบต้นข้าวโพดสาลีหักเสียเป็นอันมาก กฎของโจโฉใครๆก็รักษาได้ จำเพาะแต่ให้เกิดเหตุแก่โจโฉผู้ออกกฎเสียเอง สถานการณ์บังเอิญเช่นนี้ได้ผูกรัดโจโฉแล้ว ถ้าท่านเป็นโจโฉจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร ต่อไปนี้เป็นวิธีแก้ของโจโฉ โจโฉให้หาในทัพในกองมาแล้ว กล่าวว่าบัดนี้เราทำผิดให้ท่านทั้งปวงทำร้ายโทษเราเถิด จูเภาที่ปรึกษาจึงถามว่า มหาอุปราชจะกระทำสิ่งใด โจโฉจึงเล่าเนื้อความให้จูเผาฟังว่า เดิมเรากำชับว่าเอาโทษทหารทั้งปวง ท่านทั้งปวงมาบัดนี้เรากระทำเสียเอง ครั้นจะนึ่งเสียคนทั้งปวงก็จะติเตียนว่าเราไม่ได้ตั้งใจอยู่ในสัตว์ พูดไม่พูดเปล่า โจโฉชักกระบี่ซึ่งเหน็บหลังออกมา จะเชือดคอเสียเอง แต่ใครจะยอมให้แม่ทัพนายใหญ่มหาอุปราชผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารบ้านเมือง ต้องมาตายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ การยื้อแย่งชุดกระบี่ก็เกิดขึ้น เมื่อยุดแย่งกระบี่ไว้ได้แล้ว กุยแกที่ปรึกษาอีกคนหนึ่ง จึงกล่าวว่า ซึ่งมหาอุปราชทำดังนี้ก็ควรอยู่แล้ว แต่ตัวข้าพเจ้าในทัพในกองและราษฎรทั้งปวง ได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะบุญมหาอุปราช มหาอุปราชจะฆ่าตัวเสียบัดนี้ราษฎรทั้งปวงมิได้มีที่พึ่ง ก็จะได้รับความเดือดร้อน โจโฉทอดใจใหญ่แล้วจึงว่า ท่านว่านี้ชอบอยู่แล้ว แต่ข้าจะเป็นคำขาดนั้นไม่ได้ จำเราจะทำให้ตัวเป็นตัวอย่าง โจโฉจึงเอากระบี่ตัดผมที่ศีรษะส่งให้ทหารเอาไปร้องประกาศทุกหน้าบ้านว่า มหาอุปราชกระทำผิดแล้วไม่ได้คิดแก่ชีวิตจะฆ่าตัวเสีย ในทัพในกองทั้งปวงห้ามไว้ มหาอุปราชจึงตัดผมออกแทนศีรษะให้คนทั้งปวงดูเป็นอย่างธรรมเนียมไว้ ผลจากการตัดผมของโจโฉก็คือทหารและราษฎรทั้งปวงก็ชวนกันสรรเสริญรักโจโฉมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ทั้งกลัวอาญาเป็นอันมาก ซึ่งเป็นผลที่ทำได้ยากหนักหนา แต่โจโฉสามารถสร้างความรู้สึกดังกล่าวนี้ได้ โดยอาศัยเส้นผมเพียงกระจุกเดียว ข้อที่น่าสังเกตและชื่นชมในภูมิปัญญาของโจโฉก็คือ โจโฉใช้เส้นผมกระจุกเดียวเรียกศรัทธาจากประชาชน โดยอาศัยสถานการณ์ที่เป็นปัญหาและบีบรัดใจของตนเอง สถานการณ์ของโจโฉซึ่งเป็นหัวหน้าจะต้องแสดงให้ลูกน้องเห็นว่ากฎของตัวเองนั้น ตัวเองก็ต้องปฏิบัติตาม ไม่ใช่ออกกฎหมายมาบังคับผู้อื่น แต่เว้นตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นดังนั้นลูกน้องก็คงจะไม่สรรเสริญและเกรงอาญาเป็นแน่นอน ที่บอกว่าโจโฉอาศัยสถานการณ์นั้นมิได้พูดโดยเดา แต่ในหนังสือสามก๊กบอกไว้ชัดเจนว่า พอนกตัวหนึ่งอยู่ในไร่ได้ยินทหารอื้ออึงมาก็ตกใจ บินออกจากกอข้าวโพดสาลีผ่านหน้าม้าโจโฉไป ม้านั้นตื่นเข้าไปในไร่เหยียบต้นข้าวโพดสาลีหักเสียเป็นอันมาก โจโฉจึงคิดอุบายหวังจะให้คนทั้งปวงนับถือเป็นสัจธรรม จึงหานายทัพนายกองทั้งปวงมา บัดนี้เราก็ทำผิดให้ท่านทั้งปวงปรึกษาโทษด้วย การขอให้นายทัพนายกองที่ปรึกษาพิจารณาโทษตนเองก็ดี การชักกระบี่ออกมาจะเชือดคอตนเองก็ดี ล้วนเป็นสิ่งที่โจโฉแกล้งทำด้วยหวังให้คนทั้งปวงนับถือทั้งสิ้น และเป็นอุบายที่โจโฉคิดอย่างฉับพลันเมื่อเกิดเหตุม้าตื่นเข้าไปเหยียบต้นข้าวโพดสาลี หาใช่วางแผนมาแต่ก่อน โจโฉจึงเป็นนายที่อัจฉริยะมากคนหนึ่ง เพราะสามารถใช้สถานการณ์ที่ตนเองเสียเปรียบเรียกความเกรงใจจากลูกน้องได้ ผมชอบนายอย่างโจโฉท่านชอบหรือไม่